สดีค่ะพี่น้อง ไปมาแบบจวดๆ ยามตอนบ่ายนะคะ เยี่ยมพี่น้อง บรรยากาศดีนะคะ ค่ะ บ้านสาวเดือนเองค่ะ มาพี่ ออกกำลังกายแบบเบาๆ เซิร์ฟๆ เซิร์ฟๆ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักทุกคนค่ะ อาบน้ำแล้วก็แบบเบาๆ จักหน่อยก่อน ยืด เอ้ย ลุย ท่านี้ก็เบาๆ ไปเรื่อยๆ นะคะ มาเอาบรรยากาศพร้อม บรรยากาศดี แดดดี ลมก็ โอ้ พัดเพดีขนาดเลย ลมก็ได้นะคะ บรรยากาศดีแฮง หน้าบ้าน ยาวไป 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 ทุกคนค่ะ แม่บ้านออกกำลังกายจักหน่อย แบบเบาๆ นะคะทุกคนนะ เสียงนกฮ้อง เสียงนกฮ้อง เสียงไก่กะขันอยู่เบิดมื้อ เสียงไก่กะขันอยู่เบิดมื้อ ว่าสิไปเซเว่นไปซื้ออันข้าวเหนียวมาม่ากินแลงพี่น้องนะคะ ว่าสิไปตลาดซื้อผักพร้อม ไปแมคโครมื้อนั้นบ่ได้ แม่ย่ามาพี่น้อง บ่ได้ผัก เฮาไปซื้อตลาด มันก็สิมีผักหลายอย่างนะคะทุกคนนะ อยู่แมคโครบ่ค่อยมีผักก็ได้ มีแต่ผักกาดอันเป็นยกถุงนะคะ แต่ว่าเฮาไปตลาดอัน เขาเจ้าขายตลาดสดมันมีทุกอย่างนะคะ ผักอาหารอีสานบ้านเฮาก็มีหลายนะคะ มาจ้า จวดๆ กัน ท่าวิ่ง ท่าวิ่ง ท่าวิ่งอยู่กับที่ ส่ายแอว ส่ายแอว พี่น้อง ส่ายแอว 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 แล้ว เสียงนกฮ้อง เสียงนกพี่น้อง เสียงนกอยู่ไกลๆ เหงื่อออกแล้วพี่น้อง แบบเบาๆ นะคะทุกคนนะ แบบเบาๆ ประมาณนาทีนะคะ พอแล้วนะคะทุกท่านค่ะ จ้ะ <laughs> เบาแฮงพี่น้อง ยืดเหยียดแบบเล็กๆ น้อยๆ นะคะทุกคน อู้ ท่านี้แอวลั่นปัดลั่นปัดเลย เลอพี่น้องเลอ ออกกำลังกาย เฮาออกไปออกมา ท้องเฮาก็ทำงานดีนะทุกคนนะ ได้ขยับเขยื้อนกระเพาะอาหารจักหน่อย เลอนะคะ โล่งเลยนะ ท้องอืดๆ นี่ เวลาเฮามาออกกำลังกายเนี่ย มันก็สิบ่อืดนะคะทุกคนนะ ถ้ากินแล้วก็นั่งโดนแบบนี้อืดแน่นอนท้องสาวเดือนนะ กินแล้วพักสัก 30 นาทีมาออกกำลังกายแบบนี้นะ มันเลอค่ะทุกคน ดีขึ้นนะคะ เสียงนก โอ้ ธรรมชาติแห่งอากาศดี แห่งเย็น อากาศเย็นดีพี่น้องนะ แดดแต่มันก็ลมพัดเพอยู่ตลอดเลยนะคะทุกคน ถือดีขนาดอากาศสุด ท่านี้ก็สิได้กล้ามแขนจักหน่อยนะทุกคนนะ นะคะ สาวเดือนอยากอันนี้จักหน่อยนะ เพราะว่าท่านี้ก็สิได้หลายส่วนจักหน่อยทุกคนค่ะนะ ส่ายแอวจักหน่อย <laughs> อุ้ย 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 นกน้อย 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 นกกระจิบ มาเป็นคู่เลยพี่น้อง มาอยู่ต้นไม้ข้างๆ สาวเดือนเมื่อกี้หลายแฮงนกนะคะ นกแฮง เครื่องซักผ้า ปั่นผ้าไว้ เน้นแอวจักหน่อยนะ นก เน้นแอวจักหน่อยพี่น้อง โอ้ นกกระจิบหลายแฮง ลมพัดเย็นดีขนาดเลย อ่ะ เรียบร้อยพี่น้องนะคะ โอ้ สุดยอด 10 นาทีก็พอแล้วพี่น้อง <laughs> 10 นาทีก็พอแล้ว ยืดเหยียด เอาวันนี้สาวเดือนที่ลาน้องไปพบกันคลิปต่อไปทุกคนค่ะ ลารับชมนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ